ดูแลเส้นผมของ Valera ครับผมก็ import เข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยใช่ครับผม
ปกติดูแลเส้นผมยังไงบ้างสำหรับ
ดูแลเส้นผมยังไงบ้าง คือด้วยความที่เราแบบเป็นคนใจร้อนด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะดูแลอะไรพวกเนี้ยมันน้อยจะไม่ได้ให้เวลามันเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งคงเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าอุปกรณ์ที่สามารถใช้เสร็จเร็วแล้วก็ดูแลเส้นผมเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะงั้นฝากหน่อยค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับพอได้มารู้จักกับ Valera รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเพราะว่าสำหรับใครที่รีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สามารถใช้ความร้อนที่รวดเร็วแล้วก็ดูแลเส้นผมไปได้ด้วยอะไรเงี้ยครับเป็นนวัตกรรมที่ใหม่มากๆเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันครับแล้วก็มีระบบ AI ที่จะจดจำการใช้งานครั้งล่าสุดของเราไปด้วยทั้งความแรงทั้งอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าสนใจมากครับก็ลองดูได้ครับผม Valera ครับ
อ่ะล่าสุดค่ายประกาศออกมาแล้วเตรียมไปหนานหนิงกัน
อาครับ
ยกทัพไปใหญ่เลยคราวนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ผมว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าพอได้ชื่อว่าเป็นแบบเป็นเหมือน Music Con อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นทั้งวงดนตรีทั้งเพลงทั้งการแบบcollab กันของเหล่าศิลปินที่ไปด้วยกันมาอะไรเงี้ยมันสนุกครับเพราะว่ามันก็จะแปลกใหม่ไปเรื่อยๆของการทำโชว์ออกมาอะไรเงี้ยครับ
ทั้งหมดกี่คนคะยกทัพไปครั้งนี้
โอ้โฮหลายมากเลยอะพี่ก็จำไม่ได้ว่ากี่คนแต่ว่าเยอะมากครับ10กว่าคนใช่ครับแล้วก็บางคนเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วไปต่างประเทศก็ไปเจอกันบ่อยหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอกันที่งานต่างประเทศเลยอะไรเงี้ยครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับใครว่างก็ตามไปกันได้ครับ
เต็มเลย อืม อันนี้ก็คือจะสลับคู่กันไปหมดหรือยังไง
มันก็ต้องมีเป็นคู่ด้วยแหละแต่ว่ามันก็อาจจะมีการสลับของศิลปินที่แบบ โชว์อาจจะเหมือนๆกันความชอบในการโชว์เหมือนๆกันอะไรเงี้ยก็อาจจะมีจับคู่กันได้บ้างครับ
สำหรับคริสเตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมชอบทำการ rearrange เพลงใหม่เวลาไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเราเล่นเพลงเดิมๆของเราเราก็กลัวแฟนๆจะเบื่อไงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้เปลี่ยนแนวดนตรีบ้างอะไรเงี้ยก็จะสนุกดีครับก็อาจจะมีการแบบทำดนตรีใหม่หรืออะไรแบบเนี้ยครับ
ทำเพลงใหม่เองเลยหรือเปล่า
อ๋อเพลงใหม่อาจจะต้องรออีกนิดหนึ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวติดตามกันเร็วๆนี้เดี๋ยวมีเพลงใหม่แน่นอนครับ
แต่ก็คือมีเซอร์ไพรส์แน่นอนกับงาน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับนานหนิงครับใช่ครับก็มีโชว์เยอะแยะมากมายเลยใช่
มีฝึกภาษาอะไรอย่างงี้ไหม
你好大家好我ชื่อคริสเหรอครับ ที่ผ่านมาได้เท่าไหนวันนี้ยังเท่าเดิมอยู่เลยครับ
ไม่มีไปเพิ่ม
ครับ ครับ
มีเพิ่มเติมบ้างไหมไม่มี
ไม่มีเลยครับช่วงนี้ก็ เอาเวลาไปออกกำลังกายหรือไม่ก็แบบว่าทำดนตรีเหมือนเดิมยังไม่ได้แบบไปเรียนภาษาอะไรเท่าไรเลยครับใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยกับ
ครับผมจริงๆก็ประกาศออกมาแล้วเนาะทั้งวันซื้อบัตรแล้วก็วันที่เราจะเดินทางไปที่หนานหนิงกันอะไรเงี้ยครับก็ใครที่ยังว่างอยู่แล้วก็อยากไปดูดนตรีสนุกๆอยากไปดูการ collab สนุกๆก็ติดตามไปกันได้ครับฝากด้วยครับผม
อ่ะเพลงเราบ้างตอนนี้เป็นไงแล้ว
เพลง
อืม
ก็เดี๋ยวจะมีออกมาให้ได้เห็นกันใน ก่อนหมดปีนี้แต่ก็ต้องไปดูกันว่ามันเป็นเพลงอะไรอะไรไงครับผมแล้วก็ในส่วนของอัลบัมที่เราเคยคุยกันไว้ปีหน้าได้ติดตามแน่นอนครับ
อืม สนุกสนานเหมือนเดิมกับเพล
มีหลากหลายมากใช่ครับเพราะว่าจริงๆตอนแรกมีปัญหานะว่า ถ้าเราจะทำเพลงออกมาเราจะทำเพลงแนวไหนดีเราอยากเป็นศิลปินแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับได้คำตอบจากบอสแกงส้มมาแล้วว่า
อืม
ก็มั่วมันไปเลย ก็ค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆครับอยากทำแนวไหนก็ทำอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องไป
อืม
fix มันอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะ
ก็จะได้เห็นอีกแบบหลากหลายแบบเลยครับฝากด้วยครับปีหน้าครับ
อืมเพลงที่จะได้ฟังกันเร็วๆนี้มันจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงยังเป็นแบบใครเออสนุกสนานตามสไตล์เรามะ
ที่จะปล่อยแล้ว
ผมว่ามันก็จะมีแบบนั้นด้วยแต่ว่าจริงๆก็ อยากออกเพลงช้าๆเศร้าๆบ้างไง
อื
ใช่
ม
ที่เราฟังแล้วคนจะแบบ ถูกนำพาอารมณ์ไปตามเรื่องที่เราเขียนบ้างอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
ใช่ครับอยากลองมีแบบนั้นบ้างนะ
ซาเศร้าเราต้องมีท่าเต้นอีกไหม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเพลงทุกเพลงที่ผมปล่อยออกมาเนี่ยมันไม่มีท่าเต้นนะฮะคือท่าเต้นมันถูกสร้างกันเองจาก TikTok บ้างจากน้องๆบ้างอะไรเงี้ยครับใช่ครับเพราะเป็นคนเต้นไม่เป็นอยู่แล้วครับผมเต้นแล้วเหมือนแบบว่า
อืม เออ
เป็นสันนิบาตมากกว่านะครับอยู่เฉยๆดีกว่าครับ
บ่อยๆหนูก็ได้
อ๋อได้ครับขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจ ครับผม
เออเออ
ไม่แต่ไม่เอาซะหน่อยหรอแบบคนเขาคิดท่าให้เราตลอด
แฟนเออก็เชียร์อยากเห็นเราขยับแข้งขยับขาบ้างนะ
เวลาเพลงเรามีอ่ะ เออ
ที่หนันหนิงอาจจะมีครับ
อ่
อ่า
ฝากด้วยครับผมใช่แต่ว่าในเพลงผมหลบนะผมหลบบาลีปะเรียงบาลี
า
<laughs> ครับผมก็ที่หนันหนิงก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีเต้นๆนิดหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อ
แสดงว่าเพืลงเร็วจากคิดจะมีบ้างไหม
ม
ผมว่าเพลงเร็วมีอยู่แล้วเพราะชอบครับใช่ชอบการแรปชอบเพลงร็อกอะไรเงี้ยครับอาจจะได้เห็นเพลงพวกนั้นอยู่แล้วครับใช่ครับ
ปีนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์จากคิดอีกไหม
ก็ที่แน่ๆเลยมีซีรีส์กับพี่สิงโตครับกลับมาเจอกันในรอบแบบหลายปีมากๆคือ
อือหือ อืม
ไม่ได้ทำงานด้วยกันมา3ปีแต่ว่าไม่ได้เล่นซีรีส์ด้วยกันมา ก็คือมีแค่โซตัสเรื่องเดียวนั่นแหละ
นานอ่ะเออ
อื
ใช่ครับก็ผ่านมาเกือบ10ปีแล้ว
ม อืม
ใช่ก็กลับมาเจอกันอีกก็ในรอบ10ปี
อืม
ครบ10ปีพอดีเลยครับตอนที่ซีรีส์
อืม
on air ก็ฝากด้วยครับ The X Morning เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ
อืม
จริงๆคือตั้งใจ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งให้เพราะว่าเรารู้สึกซาบซึ้งกับแฟนๆคู่ของเรามากๆเลยครับ
เหนียวแน่นเนาะ
ทั้งเดี่ยวทั้งคู่เลยนะเพราะว่าเรามีซีรีส์แค่เรื่องเดียวเองอะผ่านเวลามา10ปีคือทุกคนก็ยังอยู่ใช่อาจจะมีบางคน
ค่ะ อืม
ล้มหายตายจากไปบ้างใช่อันนี้พูดตามแบบธรรมชาติของมันแต่ว่าก็
อ่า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 
กลับคำกลับขึ้นมาคือคุยกับพี่สิงห์ไว้นะว่าเราไม่ได้จะคาดหวังอะไรที่มันจะเป็นเหมือนกับเมื่อก่อนแต่ว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการที่เราได้กลับมาเจอกันตามคำเรียกร้องของทุกคนสักทีก็หวังว่าปีหน้าจะมีความสุขกันครับกับ The X Morning ครับฝากด้วยครับ
อ
แล้วคงแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยจะมีไหม
ืม
แฟนมีตมีอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าจริงๆซีรีส์ก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับแต่ว่าตั้งแต่ที่พี่สิงห์ประกาศว่ากลับมาอยู่ใน GMMTV ก็ได้เดินทางไปแฟนมีตหลายที่แล้ว
อืม
แสดงว่าก็ยังมีแฟนๆต่างประเทศแบบว่า
เรียกร้องรอคอย
ยังอยากให้เราไปหาอยู่อะไรเงี้ยครับ
โอเคงั้นฝากผลงานกับแฟนๆหน่อย
อืม
ครับก็ขอฝากผลงานนะครับทั้งผลงานเพลงทั้งผลงานซีรีส์นะครับแล้วก็ในด้านการเป็นพิธีกรกับทางช่องวัน31ด้วยนะครับรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะเดินทางมาถึงซีซั่นที่7แล้วด้วย
อืม
ใช่ไม่น่าเชื่อนะครับมาถึงซีซั่นที่7แล้วก็ใครที่ยังสมัครไม่รู้ว่าปิดรับสมัครแล้วหรือยังก็ติดตามรายละเอียดได้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากซีรีส์ The X Morning กับเพลงของคริสด้วยครับขอบคุณครับ
ไม่ฝากข้ามมัน
เอาก็ดีเหมือนกันนะฮะขอบคุณมากๆครับ ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองฮะนอกจากเป็นศิลปินก็เป็นพ่อค้าข้าวมันไก่ทอดด้วยครับก็ฝากข้าวมันไก่สามพี่น้องด้วยครับเดอะศรีรัชดาครับ
เออโอเค
โอเค
โอ้โหขอบคุณมากครับ
insert หน่อยนะคะ
ครับ
กินตรงกลางนะมือถือนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเสร็จ
เสร็จยังพี่ว่าน่าเสร็จแล้ว